สวัสดีครับเพื่อนๆเก็บพระสมเด็จกับชาวบ้านตัวดำๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสายอนุรักษ์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาชมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์เจดีย์นะครับเพื่อนๆเนื้อหามวลสารเก่านะครับ เนื้อปูนนุ่มนะครับหนึกนุ่มนะครับองค์นี้ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ร่วมกันศึกษานะครับ เนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ร่วมกันศึกษาแล้วก็เก็บรักษานะครับ ดู จากมวลสารนะครับ ความปลีกแยกนะครับ ดูนะครับ เนื้อก็จะออก เป็นปูนนุ่มนะครับ ตรงนี้ ส่องแล้วหนึกนุ่มนะครับนุ่มตานะครับเพื่อนๆ มวลสารก็มีครบนะครับ ดู จุดสังเกตนะครับของ พิมพ์เจดีย์นะครับเพื่อนๆ จะไม่มีชายจีวรนะครับ พยายามเพื่อนๆดูนะครับ ตรง หัวเข่าด้านซ้ายนะครับกับข้อศอกนี่จะไม่มีชายจีวรที่ต่อกันนะครับ แล้วก็ องค์พระนี่ก็จะเล็กนะครับเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับดูมวลสารนะครับเนี่ยมวลสารที่ฝังอยู่เห็นไหมครับเพื่อน ความเหี่ยว ย่นนะครับ ยุบย่นนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับดูนะครับร่องรอยนะครับความเก่านะครับคราบแคลไซต์นะครับเพื่อนๆและดูมวลสารนะครับ พระกำแพงนะครับที่ฝังอยู่นะครับ เม็ดเล็กๆเห็นไหมครับเพื่อนๆดินสอเหลือง นี่ครับ ดูความเก่านะครับเพื่อนๆพิมพ์ทรงให้ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยพิมพ์เจดีย์นะครับ พระพักจะเป็นแบบนี้นะครับ พระเกศนะครับ เกศเปลวนะครับเพื่อนๆ พระพิมพ์เจดีย์นะครับนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ ซุ้มก็จะมีหดนะครับเนี่ยมีคราบน้ำมันตังอิ้วคราบ น้ำอ้อยเคี่ยวเห็นไหมครับที่ขึ้นนะครับ คราบเกสรดอกไม้นะครับ มีขึ้นมาให้เห็นนะครับออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ เป็นคราบนะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับเพื่อนๆ นะครับ แต่ก็พยายามดูว่าให้ความเก่านะครับดูมวลสารนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ส่องดูให้ดีนะครับเพื่อนๆเจอก็ให้เก็บนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ ดูความเหี่ยวความยุบย่นเนี่ยครับ เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ นี่ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดู เนื้อหานะครับ <coughs> เนื้อหาความเก่านะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูในร่องในรอยแยกนะครับก็จะมีการงอกของ ปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมีทั้งรอยงอกใหม่งอกเก่า จะทับซ้อนกันนะครับเพื่อนๆก็พยายามดูนะครับ นี่ครับ มวลสารบางทีก็จะเป็นก้อนๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อปูนนุ่มก็จะออกแก่ไปทางปูนก็จะเป็นออกเนื้อขาวๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นก้อนมวลสารเห็นไหมครับ นี่ด้านข้างนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยความสวยงามนะครับความซึ้งนะครับ เนี่ยดู ให้ได้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ร่องรอยของมวลสารที่หลุดร่อนไปเห็นไหมครับ ก็จะเป็นหลุมนะครับ ภายในหลุมก็จะมีการงอกนะครับเพื่อนๆ ส่องเข้าไปให้ดีนะครับก็จะเห็นนะครับ มวลสารก็มีทั่วองค์นะครับองค์นี้นะครับ เนี่ยดูนะครับด้านหลังก็มีนะครับ ดูมวลสารนะครับเนี่ยดินสอเหลือง นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สีฟ้าๆนั่นก็มีนะครับนะเห็นไหมครับ ก้อนเทาก้อนดำนะครับ นะครับ พยายามส่องดูให้ดีนะครับเพื่อนๆนะครับ เจอก็อยากให้เพื่อนๆได้เก็บนะครับพิมพ์เจดีย์นี่ก็จัดอยู่ว่าหายากอยู่นะครับเพื่อนๆมีน้อยนะครับ ส่วนมากจะพบเจอพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ ก็ดูชมนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่นะครับ ดูคราบ น้ำอ้อยเคี่ยวเห็นไหมครับ ดูให้เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ความเป็นธรรมชาตินี่สำคัญนะครับ แคลไซต์ขึ้นปกคลุมผิว มีรอยแยกรอยย่นนะครับ ขอบซุ้มก็มีการหดตัวเห็นไหมครับ นะครับ ดูในส่วนที่ พระพักเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชายจีวรนะครับ ซุกเข้าไปตรงใต้รักแร้ก็ยังมีให้เห็นนะครับ องค์นี้ นะครับ นะครับ รอยสังคติ ก็จะมีเส้นลงมาเห็นนะครับ แต่ตรงเข่าด้านซ้ายขององค์พระกับข้อศอกนี่จะไม่มีชายจีวรให้เห็นเห็นไหมครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาทดลองแม่เหล็กดูสักหน่อยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ว่าจะได้แม่เหล็กหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ พยายามตั้งองค์พระให้ตรงนะครับเพื่อนๆ ครับ ค่อยนะครับ ทดลองด้วยแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ยังได้นะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ ครับ ก็อยากให้ทดสอบเป็นเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆแม่เหล็กแรงสูงนี่คือเบื้องต้นนะครับ การทดสอบเบื้องต้นด้านหลังไม่มีนะครับ มีอยู่ด้านหน้านะครับ จะมีนิดเดียวนะครับองค์นี้ ส่วนมากเนื้อขาวนี่จะมีน้อยนะครับ แต่ก็ยังได้นะครับเพื่อนๆเบื้องต้นนะครับ ทดสอบแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆแม่เหล็กแรงสูงนะครับ แล้วก็ ถ้ามาอยากมั่นใจ 100% ก็ต้องส่งตรวจนะครับเพื่อนๆ ส่งตรวจกับสยามอามูเลตคอลเลกชันได้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ตรงนี้สวยงามนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับเพื่อนๆเนี่ย ขยายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ในร่องรอย ของการปริแยกนะครับ มวลสารที่ฝังอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ดูคราบแคลไซต์นะครับเนี่ย คราบ นะครับ ครับน้ำว่านคราบ น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำมันตังอิ้วนะครับ คราบเกสร108นะครับ นี่ครับมวลสารเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยให้ช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ